ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม Minecraft ไดโนเสาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับลูกโจคนดีคนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราต้องเล่นของใหม่นะ ก็จะเป็นในด้านของอาวุธนะ เดี๋ยวมาทดสอบกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะ นี่ดูดิ มีเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนว่าอันไหนมัน damage เยอะสุดนะ นี่ได้มาแล้ว damage สิบค่อนข้างเยอะเลย หุ้ย อันนี้ก็สิบแรงอยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีเยอะมากนะ พวกอาวุธ เฮ้ย มีดสั้นก็มี โคตรแจ๋ว เนี่ย อันนี้ damage สิบเอ็ดนะครับผม มันอัปเกรดนะ จากอัน damage สิบ เพิ่ม diamond ไปอีกสองก้อนนะ ก็ได้มาเป็นดาบ damage สิบเอ็ดกันเลย โคตรเฟี้ยว นี่มี มีเยอะนะ นี่เห็นไหม นี่มีค้อนเล็กด้วย ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะ นี่อันนี้เป็นค้อน เป็นน่าจะเป็นขวานนะ ตัดไม้ ขวานแบบอัปเกรด เออ เดี๋ยวเราค่อยไปลองนอกรอบนะ ว่ามันอันไหนใช้งานยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ ชุดเกราะไปเลย เออ ไดมอนด์เราเหลือนะ ชุดเกราะเราเพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ Enchant นะ จากที่เราไปทำมาคลิปที่แล้วนะ เราต้องมาใช้งานก่อน ได้อะไรก็เอาหมดนะ เออ เพราะตอนนี้ทรัพยากรเรามีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเค ได้มาแล้วก็ใส่เลย นี่ เฮ้ย เท่อยู่ ได้อยู่ ลุงโจเรา โอเค จัดของกันนิดๆหน่อยๆก่อน แล้วก็หุ้ย ดาบ ดาบดูดิ โคตรจะยาว ไม่รู้จะแบบการโจมตีจะเป็นวงกว้างหรือเปล่านะ เออ จะเพิ่มระยะให้เราหรือ หรือเปล่า หรือมันแค่แบบเป็นฉากนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลองกัน แต่ดาบ แต่ดาบมันก็เท่อยู่ โอเค ไป ลุยกัน ลุยกันเลย มาขอทดสอบหน่อย เจ้าหมู เฮ้ย ที ทีเดียวอยู่ ถือว่าแรงเอาเรื่อง หรือหมูมันกากวะ นี่นี่ต้องลองกับตัวนี้ เอ้า ทีเดียวไม่ตาย ก็ไม่ได้แรงมากนี่หว่า แต่ก็ดีกว่าดาบธรรมดานะ เออ ระยะก็เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ได้เพิ่มระยะขึ้นมา น่าเสียดาย แต่โมเดลมันยาวนะ เออ โมเดลโคตรสวย แต่ก็ระยะการโจมตีก็เท่าเดิม โอเค ได้อยู่ damage แบบนี้ เราต้องสังหารทีเร็กได้แน่นอนทุกคนใน อี พี นี้ ตายกี่รอบไม่สน แต่ต้องสังหารให้ได้ เอาเปลี่ยนมุมมองทีเดียว สัตว์เกิดกันเลย อุ้ย ตัวนี้ นี่โจมตีเรา เฮ้ย แม่งกวนส้นตีน มานี่ ไอ้หนุ่ม เฮ้ย เอ้ยเอ้ย มันตัวเล็ก มันตัวเล็ก โจมตียาก นี่ คิดจะมาจุกกับพี่เลยน้อง มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมพาราซอ นี่ มา นี่ มันไม่สู้เรา เออ เฮ้ย ชิว ชิว ชิวอยู่ ดาบมันแรงอะนะ มา ดูดิ damage สิบสองนะทุกคน ถือว่าแรงนะ นี่ เป็นไง ดาบใหม่พี่ โคตร โคตรแรงอะ เออ นี่ เปลี่ยนมุมมองทีเดียว สัตว์เกิดเยอะเลย ดูดิ ดาบโคตรยาว นี่ ดูดูทีเดียว นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาเอ้ย ตัวอะไรวะ ตัวเล็กจังวะ น่าจะเป็นคอมปี้นะ นี่ มานี่เลย เหลืออีกตัวหนึ่ง พาราซอ นี่ ไปไหน มานี่เลย เออ เฮ้ย นี่ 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 คู่อริเรา สามเขาทุกคน มันต้องตาย แป๊บหนึ่ง แรปเตอร์ นี่ คลิปที่แล้วมัน มันก็สังหารเรานะ ไอ้แรปเตอร์ตัวนี้ เราต้องสังหารกลับก่อน เฮ้ย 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 จะมาตุ๋ย จะมาตุ๋ย ไอ้เวนนี่ นี่ จะมาตุ๋ยพี่เลยน้อง มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมั้ง โอ้โห จะมาตุ๋ย นี่ เล่นของใหญ่เลย สามเขา นี่ อุ้ย แรงอยู่นะ ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เล่นหมดนี้ต้องระวังไอ้ตัวเล็กๆนะ มันชอบมากวนส้นตีนนะ บอก บอก บอกเลย เฮ้ย มาดิ มาดิ ไปไหน มานี่ วิ่งไปไหนไอ้น้อง โอเค ไป เราเดินทางไปหาทีเร็กกันเลย ที่หมู่บ้านนะครับผม ที่เราเคยเจอ เราจะไปสังหารมัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมู่บ้านกันแล้วนะ แต่เหมือนจะไม่เจอทีเร็กนะ มันน่าจะรู้ว่าเราได้ดาบอันใหม่มา เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย Raptor Tech ทุกคน <laughs> ใช่ไหม เออ น่าจะใช่เว้ย โอ้โห ใน mod นี้มี Raptor Tech ด้วยเว้ย เออ โคตรเฟี้ยว นึกว่าแบบมีแค่ตัวธรรมดานะ ตัว Tech ก็มี เฮ้ย ผมจำได้ตรงนี้ เหมือนผมโดไปหมด หมดทุกแปลงแล้วนะ อ๋อ มันน่าจะมาปลูก โอเค วันหลังกูจะมาโดอีก เนี่ย Raptor มันเป็นตัวกระจอกนะ เออ ไม่ขนามือเราเลย หรือเรามันจะเทพเกินไปแล้ววะ เราต้องงัดกับทีเร็กสักทีวะ จะได้รู้ว่าใครแบบ จะอยู่หรือใครจะไปนะ เออ โลกนี้มันโหดร้าย โอเค ภารกิจเราก็คือสังหารทีเร็กอย่างเดียวนะ มัดช็อป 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 สังหารหมดละ เออ ตอนนี้เห็นเป็นไดโนเสาร์ก็คายหมด นี่นี่นี่ ไอตัวจิ๋ว ต้องระวัง ต้องระวัง มานี่เลย เอ้ย Raptor เกิดต่อหน้าต่อตา เวน มึงเกิดมาได้ไง ฮะ ไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง ก็ต้องตายไปแบบนี้แหละไอ้น้อง เฮ้ย นี่กูเจอแล้ว ไอ้ทีเร็ก มา นี่ save กู save ไปก่อน มาไอ้ทีเร็ก โอ้ยคำรามใหญ่เลย คำราม คำราม กูสู้นะเว้ย เอ้า เอ้า มันกัดกูสองที เฮ้ย ไม่ยอมเว้ย มีชีวิตที่นิรันดรเว้ย ตายกูก็เกิดใหม่มาดิ โอ้โห ดูดิ มันแรงมากทุกคน กูจะไม่ไหวกับมึงเลยนะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบังโล่ไว้ก่อน นี่นี่ตีไป เฮ้ย มันบั๊กทุกคน เฮ้ย ตีฟรี อีสปอร์ตทุกคน นี่นี่นี่ เป็นไง ลุงโจเราเสกคาถาแล้วไง ให้มันอยู่นิ่ง เอามันสวน แม่งเอ้ย มันสวนได้ไงวะ แต่ไม่เป็นไร ผมสังหารมันได้แน่ มันจะตายห่าตายโหงอยู่แล้ว มา ไม่ต้องคำรามไหมน้อง เอ้ย ไม่ตาย กูตายเอง มันแรงจังวะ มา อีกรอบ เอ้ย ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว เฮ้ยรุ่นใหญ่เขาจะคุยกันโอ้ยตัวจิ๋วนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ย มันยังไม่ตายอีกดูดิ โคตรอึด มาครั้งนี้มึงไม่รอดแน่ไอเวน โอเคสังหารได้แล้ว แต่ของที่ drop แม่งโคตรจะกาก drop เนื้อกับหนังมาแบบโอ้โหน้อยมาก แล้วโอ้โหอุตส่าห์ฆ่ามันได้นะ โคตรจะลำบาก แต่ของที่ drop มาโคตรเน่า แม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยสามเขาสามเขา เฮ้ยกูโดนไอ้นี่อีกแล้ว มันคืออะไรวะ โคตรรำคาญแป๊บนึง มึงมานี่เลยฮะมาดิ ตายยังวะเฮ้ยกูดูไม่เห็นไอ้น้อง เอา อะไรวะตายเฉย ไม่เป็นไร ตายก็แก้มือ นี่ วันช็อต โอเคหากันต่อ ไป เราออกเดินทางกันต่อ เผื่อเจอทีเร็ก วันนี้ผม ต้องการฆ่าทีเร็กแบบเยอะๆนะ เพื่อให้มันรู้ไงว่าเราคือราชาของจริง มาสามเขาก่อนละกัน โอ้โห skill ไอเวนนี่ ไม่ชอบเลยเว้ย มันทำให้เราตีมันไม่โดนดูดิ อะไรวะ skill เวน แม่งเอ้ย เอ้ย มองไม่เห็น อะไรวะเนี่ยเอาเอาโอเคได้แล้ว เอา อ๋อมันน่าจะโดน raptor ฆ่าไปนะ โอ้โห มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่ raptor เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงทีเร็ก ข้าเฝ้ารอข้าเฝ้ารอเจ้าอยู่ตั้งนาน มา วางเตียงก่อนแล้วก็ลุย มันเผลอมันเผลอมันมันหันหลัง แต่เอาเอา แม่งสวนอย่างเร็ว นึกว่ามันเผลอ หันหลังแบบดิจิตอล อย่างเร็วแม่งเอ้ยมันโกเกินไป นี่นี่ โหดเกินไปเปล่าไอ้น้อง ฮะไอ้ตัวจิ๋วนี่ก็แม่งเอ้ยโคตรรำคาญ ไปมันคำรามเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยตาย โดโดมึงไม่ช่วยกูเลยมึงไม่ช่วยกูเลย โอเคนอนก่อนละกันตอนเช้าค่อยว่ากัน เอ้ยมึงอย่ามาปลุกกูดิกูตื่นเองได้ไอเวน แม่งนึกว่านาฬิกาปลุก มาแล้ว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  เอ้ย เออเออแม่งเอ้ยเลือดเต็มเฉยผมไปนอน ซวยเลย แต่ไม่เป็นไร เราสู้ ตายกี่ครั้งเราก็ไม่ยอมแพ้ทุกคน ขอกำลังใจหน่อยคนละหนึ่งไลค์ ให้ลุงโจเราพ่อมึงตายแม่งเอ้ยมาสองตัว เฮ้ยตัวเดียวกูก็ แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้ว มันมาสองตัว แม่งกัดกูตัวละทีกูก็ตายแล้ว มึงก็เกินไปตัวเดียวก็ได้แล้วมั้ง เออมึงลุมกูทำไม แม่งเอ้ยขี้โกงตัวก็โกงทิ้งแล้วแม่งลุมกูอีก มาดิมันอยู่ที่ใจเว้ยไอ้น้องมามา ตายกี่รอบก็ไม่สน เอ้ยพ่อมึงตายเว้ยโอ้โหตัวที่สามมา เอ้ยสามตัว เอาอะไรไปสู้วะ วิ่งสิ ดูดิ สามตัวเลย มาดิไอ้พวกนางโง่ นี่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 ไอ้ตัวนี้มันจะตาย เราต้องฆ่าตัวจะตายก่อนมา แต่เป็นกูที่ตายเวนเอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง กูวิ่งก่อนโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้โห วิ่งก็ไม่ออกสวยแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ได้ได้ นี่รู้แผนแล้วให้มันคำรามก่อนเออแล้วก็ไปวิ่งเข้าไป นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โหรันทดเกินชีวิตกูเนี่ย ดอกก็ของกากเกินกว่าจะฆ่าได้ แม่งกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้หมู่บ้านแห่งเฮงซวย มึงให้กูตีเตียงหน่อยเถอะ เออฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลย เออเดี๋ยวกูกลับมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะจะเอาเป็นธนูนะว่าแบบเราจะ สามารถสยบเจ้าทีเร็กได้หรือเปล่านะครับผมด้วยธนูนะ ดาบเราแบบ ตัวต่อตัวกับมัน ไม่ไหววะ มันแบบโกงเกินไปนะ โอเคครับผมนี่ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วนะนี่ธนูแบบอัปเกรดอย่างดีนะส่งตรงมาจาก skeleton นะทุกคนเออ บอกเลยว่าครั้งนี้เราจะสยบ ทีเร็กได้แน่นอนโอเคไป หาทีเร็กกันเลย Let's go เฮ้ย มันขึ้นไปทำอะไรวะ มานี่เลย นี่ เฮ้ย แรงอยู่นะทุกคน เอ้ย เอ้ย แรงแรงแรง แจ๋ว ผมว่าผมสยบได้แน่นอน ไอ้ทีเร็ก แต่อันนี้มันเป็นธนูแบบของดีไง ที่เราแบบสังหารพวกไดโนเสาร์มาได้นะ มันก็เลยแรงเป็นพิเศษ แต่ลูกดอกธรรมดาก็น่าจะเอาอยู่นะ ผมว่านะ เดี๋ยวทดสอบกับนี่ raptor เลย โป๊ะเข้าไป เฮ้ย ครึ่งหลอดทุกคน เฮ้ย แรงอยู่นะ เอาเรื่องทุกคน นี่ รู้วิธีสังหารทีเร็กแล้วทุกคน นี่ไง มาแล้ว มาเลย มาเลย เฮ้ย ได้อยู่ เออ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอวิ่งก่อน หามุมยิงแบบสวยๆ เฮ้ย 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 ยิงยาก เฮ้ย มันติดแน่ เฮ้ย ทำไมมัน มันแบบฉลาดจังวะ เออ ทางตัน ทางตัน เออ มันฉลาดกว่าแบบ กว่าใน กว่า กว่าเกมอาร์คนะ เกมอาร์คนี่ถ้าเราขึ้นที่สูงคือมันจะขึ้นตามไม่ได้เลยนะ แต่เกม Minecraft แม่งโคตรฉลาดเฉย สวยเลยกู เออ ใจเย็น ใจเย็น มาดิ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย ตามมาดิ เฮ้ย นี่มันบั๊กแบบโง่ๆ เวนนี่ ตอนให้บั๊กมันไม่บั๊ก แต่ตอนแบบไม่ได้ตั้งใจบั๊กเฉย เฮ้ย ยิงฟรี อีสปอร์ตทุกคน เฮ้ย easy จังวะ ตัวนี้ มาดิน้อง ฮะ เจ็บเปล่า เจ็บเปล่าไอ้น้อง โดนไฟอ่ะ ฮะ นี่ เอาเข้าไป ไปตายซะ อีกที่ นี่ เออ สังหารแบบง่ายดาย แต่ของที่ drop แม่งโคตรเน่า ไม่เป็นไร เอาสะใจเว้ย ไม่ได้ต้องการของอะไรขนาดนั้น สังหารมันได้ก็ภูมิใจแล้ว ลายต่อไป มึงเลย สามเขา เอ้า เหมือนระยะจะแบบสั้นเกินไปนะ ธนูเราต้องหาอันใหม่แล้ว โอ้ย มันไล่ มันไล่ เฮ้ย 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 พี่แกโกรธ นี่ นี่ กูโดน skill เวนนี่อีกแล้ว โคตรไม่ชอบเลย ไปไหนแล้ว น่าจะตายไปแล้วนะ นี่ ตัวใหม่ เอ้ย เฮ้ย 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 เมาหลอน พ่อมึง เอา เมาหลอนแล้วเราเอาธนูไปตี แรงเฉย damage ยี่สิบสอง อะไรวะนั่น เฮ้ย ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว อีกตัว อีกตัว แม่งชอบแบบมาสะกิดนะ ต้องระวังไว้ด้วย ถึงมันจะแบบไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะ แต่มันโคตรแบบแบบนี้นี่เห็นไหม มันจะมาแบบตอนที่เราเผลออะ ไอ้พวกเวรนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม โคตรเวร เฮ้ย กูเจอแล้ว ทีเร็ก ไอ้เวรนี่ โดน ริมหลอก ดอก ลูกดอกธนูพี่เปล่าไอ้น้อง ฮะ ลองเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขอหาทางวิ่งก่อน เฮ้ย ค่อยๆคุยกัน อุ้ย มันไม่คุยเลย มันจะกินกูอย่างเดียวเลย ไอ้เวรนี่ ใจเย็นดิ เฮ้ย มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หรือคนละตัวกัน ไม่รู้ กูใส่หมดอะ เฮ้ย ยิงไม่โดน อ๋อ คนละตัวกันทุกคน ไม่เป็นไร ตัวนี้น่าจะยิง ยิงฟรีได้อยู่ เฮ้ย ยิงฟรีก็แย่แล้ว แม่งเอ้ย มันขึ้นมาได้ เอ้ย มันโกงจัง จังวะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุม มาดิ ซอย ซอย รู้จักซอยไหม นี่ ซอยอย่างเดียว โอ้โห แรงแรง โอ้ย กูตาย แม่งแรงเกิน ขนาดชุดเกราะเราเอ็นชาเลยนะ แก้มือ แก้มือทุกคน มาดิ พ่อมึงไอเวนนี่สะกิด โอ้ย ตัวก็เล็ก ไร้ประโยชน์ ชอบมาสะกิด damage ศูนย์ มันชอบมาทำให้พี่ตกกระใจนะ แป๊บนึง แป๊บนึง มึงอย่าสะกิดดิ เฮ้ย เออ เออ ไปแล้ว ขอโทษ ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว โหดเกิน ไอเวนนี่ เฮ้ย มัน มันสนใจเป้าหมายอื่น จังหวะนี้แหละ กูยิงไม่โดนเลยสักดอก ไอเวน ผมว่า ผมว่าได้จังหวะนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ถอยก่อน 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 เอ้ย พ่อมึงตาย แม่ง วิ่งอีกตัว มาเจออีกตัว เออ มึงฆ่ากูเถอะ เออ ถ้าขนาดนี้ฆ่าผมเลย โอ้โห นี่เสือป่าเจอจระเข้ ปะโถ โอ้โห ถือว่าแบบเรายังไม่แข็งแกร่งพอนะ ที่สามารถสยบทีเร็กได้อย่างสบายๆนะ แต่ผมสัญญาเลยว่า อี พี หน้านะครับผม ผมจะมาสยบมันแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็น่าจะถึงทิ้งท้ายเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย